เมื่อกิจการดำเนินงานมาระยะเวลาหนึ่งซึ่งก็คือ 1 ปี การดำเนินงานที่ผ่านมา 1 ปีนั้น อาจจะ ดำเนินงานมาแล้วมีกำไร หรืออาจจะดำเนินงานมาแล้วขาดทุนก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเกิดกำไรหรือขาดทุนเนี่ยผลกำไรหรือขาดทุนที่เกิดขึ้น จะต้องโอนเข้าบัญชีกำไรสะสม โดยถ้าเกิดกำไร ก็จะโอนกำไรนั้นไปเพิ่มกำไรสะสม แต่ถ้าเกิดดำเนินงานมาแล้วขาดทุนก็จะนำผลขาดทุนนั้นไปลดกำไรสะสมนะครับ ลักษณะในการบันทึกบัญชีก็เป็นดังนี้นะครับ ถ้ากิจการมีกำไร ถ้ากิจการขาดทุนนะครับ การลงบันทึกบัญชีที่โอนเข้ากำไรสะสมจะต่างกัน กรณีเกิดกำไร เมื่อเกิดกำไรทำให้กำไรสะสมเพิ่มขึ้น กำไรสะสมเป็นบัญชีหมวดที่ 3 เมื่อกำไรสะสมเพิ่มขึ้นก็แปลว่าจะต้องเครดิตด้วย กำไร สะสมครับ เพิ่มกำไรสะสม ส่วนเดบิตนั้นก็คือบัญชีกำไรขาดทุน ซึ่งบัญชีกำไรขาดทุนนั้นมันเกิดจากการปิดรายได้และค่าใช้จ่ายนะครับ ผลต่างระหว่างรายได้ค่าใช้จ่ายมันก็คือตัวกำไรขาดทุนนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูกรณีดำเนินงานมาแล้วขาดทุนบ้าง ถ้าดำเนินงานมาแล้วขาดทุนเนี่ย ผลขาดทุนนั้นจะทำให้กำไรสะสมของกิจการลดลง เมื่อกำไรสะสมลดลงก็จะต้องเดบิตด้วยบัญชี กำไร สะสมครับ และผลต่างก็คืออยู่ทางด้านเครดิต เราก็เรียกว่าบัญชีกำไร ขาดทุน นี่คือลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ระหว่างดำเนินงานมาแล้วเกิดผลขาดทุน และก็ดำเนินงานมาแล้วเกิดผลกำไร ถ้ากำไรทำให้กำไรสะสมเพิ่มขึ้น ถ้าขาดทุนทำให้กำไรสะสมลดลงนะครับ นี่คือสิ่งที่เราคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ เมื่อมันเกิดผลกำไรเนี่ย ผมจะพูดถึงกรณีเกิดผลกำไรนะครับ การดำเนินงานผ่านมาแล้วมีผลกำไร กำไรที่ได้รับเข้ามาในแต่ละปีแต่ละปีนั้น กำไรที่เกิดขึ้นกิจการจะเอากำไรดังกล่าวไปทำอะไรครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากิจการมีกำไร ไอ้คำว่ากำไรก็คือกำไรสุทธิเนี่ยนะครับ กิจการมีกำไรสุทธิประจำปีเท่านี้นะครับ เมื่อมีกำไรสุทธิประจำปีเท่านี้แล้ว ก็จะเอากำไรสุทธิตัวนี้นะครับ ไป เป็นเงินสำรองนะครับ เป็นเงินสำรองต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่าไอ้เงินสำรองต่างๆนั้นคืออะไร ให้เรารู้ไว้ก่อนว่า เมื่อกิจการมีกำไรสุทธิก็จะเอากำไรสุทธิที่เกิดขึ้นไปเป็นเงินสำรองต่างๆ เมื่อเงินที่เหลือจากเงินสำรองต่างๆ แล้วยังมีกำไรสุทธิเหลืออยู่ ก็จะเอาไป จ่ายปันผล ให้กับผู้ถือหุ้นนะครับ และเมื่อจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นเสร็จแล้วยังมีกำไรสุทธิเหลืออยู่ เงินดังกล่าวนั้นก็จะกลายเป็น กำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรร คือยังไม่รู้ว่าจะเอาตัวเงินไปทำอะไรนะครับ เราก็เลยใช้คำว่ากำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเงินสำรองต่างเนี่ยมันคือจัดสรรไว้แล้วว่าจะเอาไปทำอะไรทำนู่นทำนี่นะครับ ได้ถูกจัดสรรเอาไว้แล้ว เหลือจากการที่จัดสรรแล้วก็ไปจ่ายปันผล จ่ายปันผลเหลือก็กลายเป็นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรนั่นเองนะครับ สมมุตินะครับ ในปีนี้บริษัทเนี่ยมีกำไรสุทธิอยู่เท่ากับ 100 บาท แล้วบริษัทก็ได้มีการวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องนำเงินกำไรต่อปีเนี่ยนะครับ มาเก็บไว้เป็นเงินสำรองต่างๆประมาณ 70 บาท ก็จะเหลือเงินอีก 30 นะครับ กิจการก็ได้มีการประกาศจ่ายเงินผลแล้วว่าจะจ่ายเงินปันผลเนี่ยเท่ากับ 5 บาท ดังนั้นกำไรสะสมที่ยังไม่ได้จัดสรรเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือเท่ากับ 25 บาทที่เก็บเอาไว้นะครับ